เกิดใหม่เป็นนางร้ายตัวแม่ บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ทำไมต้องเก็บนางไว้ด้วย ตราบใดที่ฝ่าบาททรงมอบคน และให้เวลากับหม่อมฉันมากพอ หม่อมฉันสามารถคิดวิธีทำระเบิดได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว ส่วนบาดแผลที่ใบหน้า หากเราสามารถหาหมอเทวดามารักษา อีกไม่นาน หม่อมฉันก็จะหายดี เมื่อถึงเวลานั้น ฝ่าบาทก็จะทรงมีทั้งหญิงงามทั้งอาวุธ เหตุใดจึงทรงอยากจะได้นางนั่นอยู่ นางมีอะไรดีนักหนา จึงสามารถล่อลวงฝ่าบาทได้หรือเพคะ เจ เจ้าพามอะไรน่ะ ข้าเก็บนางไว้ เพราะจุดประสงค์อื่นต่างหาก ฝ่าบาทเพคะ ลึกๆแล้ว เราทั้งคู่ต่างรู้ดีว่าทรงใฝ่ฝันถึงแม่นางไป ตั้งแต่ตอนที่พลาดจะได้หลับนอนกับนาง ฝ่าบาทถึงกับทรงครางชื่อนาง ตอนบรรทมกับหม่อมฉัน ทรงหลงนางถึงขนาดรับสั่งให้สนมหลายๆคนทำท่าทางอ่อนโยนบอบบาง อย่าทรงคิดว่าหม่อมฉันไม่รู้ แต่การหลงเสน่ห์สตรีคือจุดเริ่มต้นแห่งความล้มเหลวในการครองบัลลังก์ พา อะไรพา ไปเซียงซิ่วสับสน เมื่อเสี่ยวหัวใช้คำว่าพา เสี่ยวหัวพยายามคิดหาคำมาอธิบาย เป็นเสียงเวลามนุษยสัมพันธ์กัน อย่างเช่น เมื่อสองคืนก่อน เสียงคล้ายๆแบบนี้ออกมาจากห้องท่านทั้งคืน อ้อ เจ้าไม่จำเป็นต้องอธิบายแล้ว ข้าเข้าใจแล้ว นั่นมันคนละเสียงไหม อันนี้น่าจะเพี้ยไหม ไปเซียงซิ่วสรุปได้ว่าฮ่องเต้คงจะตบหน้าสู้ยุ่นเข้าเต็มแรง ดูเหมือนความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเปราะบางไม่น้อย หลังจากฮ่องเต้ตบหน้าสู้ยุ่นก็ผุนผันเดินออกไป เป็นการจากกันแบบไม่ดีเท่าไหร่ เมื่อฮ่องเต้ออกไปแล้ว สู้ยุ่นก็คลั่งจนคล้ายกับคนบ้า นางพูดอยู่คนเดียวในห้องตามลำพัง ดี ดีแล้ว ผู้ชายไร้หัวใจเช่นเจ้า อย่ามาโทษข้าทีหลังแล้วกัน อยากได้นางไปเซียงซิ่วนักใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นก็รอข้าโค่นเจ้าลงจากบัลลังก์เสียเลยเป็นไง สู้กุ้ยเฟยดูจะเสียสติไปแล้วจริงๆ แต่เรื่องนี้ไม่น่าจะส่งผลกับพวกนาง ไปเซียงซิ่วไม่สนใจเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างฮ่องเต้และสู้ยุ่นเลยสักนิด สิ่งที่นางต้องการคือบอกแผนการลอบทำร้ายให้หลงเหิงรู้ โชคดีที่หลงเหิงกลับมาในตอนกลางคืน ไปเซียงซิ่วจึงเล่าเหตุการณ์ที่เพิ่งได้ยินมาให้เขาฟัง หลงเหิงดูสงบนิ่งขณะฟังนางสาธยาย เขาดูไม่เดือดร้อนกับสิ่งที่ได้ยินเลยสักนิด สิ่งเดียวที่เขาสนใจ คือทรมานไปเซียงซิ่วจนนางไม่สามารถลุกจากเตียงไปได้อีกหกวัน เขาทำอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งไปเซียงซิ่วอยากจะบีบคอเขาคาเตียง แต่น่าเศร้าที่นางไม่สามารถทำได้ เพราะคอของหลงเหิงแข็งมาก ทว่าสิ่งหนึ่งที่ปลอบประโลมนางไม่ให้กังวลมากเกินไปก็คือ นางรู้ดีว่าหลงเหิงไม่ใช่คนใช้ชีวิตแบบประมาท เขามักจะมีการวางแผนป้องกันไว้ล่วงหน้าแล้ว ดังนั้นนางจึงไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะเห็นภาพหลงเหิงกลับมาบ้านในสภาพเนื้อตัวชุ่มโชกไปด้วยเลือด นางยังไม่รู้ว่าเขาบาดเจ็บตรงไหน แต่ดูจากเลือดมากมายเต็มตัว แสดงว่าบาดแผลต้องสาหัสมาก ไปเซียงซิ่วใจหายวาบ เนื้อตัวเย็นเฉียบ ราวกับก้อนน้ำแข็ง นางกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ท่าทางนิ่งเฉย ภาพพจน์ที่ต้องรักษาไม่หลงเหลือในหัวอีกต่อไป หญิงสาวแทบล้มทั้งยืน เสี่ยวซือและเซี่ยวหวนเข้ามาช่วยพยุงนายหญิงเข้าไปในห้อง หลงเหิงนอนอยู่บนเตียง ในขณะที่ท่านหมอกำลังตรวจอาการและทำแผลให้ สีแดงฉานของเลือดช่างบาดตานางเหลือเกิน คนที่เสียเลือดขนาดนี้จะมีโอกาสรอดสักแค่ไหนกันนะ ในขณะเดียวกัน นางก็หวังว่าจะมีปาฏิหาริย์ แต่เมื่อท่านหมอหันกลับมา เขาเพียงเอ่ยด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่า ท่านอ๋องเสียเลือดมาก ข้าเกรงว่า ได้ยินเพียงเท่านี้ ไปเซียงซิ่วก็เป็นลมทันที เมื่อครู่แม้หลงเหิงจะไม่มีสติสัมปชัญญะเต็มร้อย แต่เขารับรู้ทุกอย่าง ซูเอ๋อบ่าวคนสนิทที่เพิ่งเดินเข้ามารีบควบคุมสถานการณ์ โดยไล่คนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปจนหมด ในห้องจึงมีเพียงไปเซียงซิ่ว เสี่ยวซือและเซี่ยวหวน สาวรับใช้ทั้งสอง ประคองไปเซียงซิ่วไปนั่งที่เก้าอี้โยก หลงเหิงที่ยามนี้ฟื้นแล้ว เอ่ยเสียงแข็งกับท่านหมอ พูดให้จบทีเดียวไม่ได้หรือไง ไปดูซิว่าเหตุใดพระชายาถึงเป็นลม ท่านหมอเดินไปดูอาการพระชายาอย่างว่าง่าย ตอนแรกเขาเพียงต้องการบอกว่าการสูญเสียเลือดมากทำให้ท่านอ๋องหมดสติไปชั่วคราว แต่พระชายากลับเป็นลมก่อนที่เขาจะพูดจบ แล้วจะให้เขาทำอย่างไรเล่า ความผิดเขาหรือ ภาพที่เห็นเหมือนท่านอ๋องบาดเจ็บสาหัส แท้จริงแล้วอาการรุนแรงเสียที่ไหน ท่านหมอจับชีพจรให้ไปเซียงซิ่ว ขณะที่ซูเอ๋อช่วยพันแผลให้หลงเหิงอย่างช่ำชอง เพราะได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีตอนที่อยู่ในสนามรบ แม้แต่หลงเหิงยังพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ ในที่สุดเจ้าหนุ่มนี่ก็เป็นผู้ใหญ่เสียที หลงเหิงมองไปทางไปเซียงซิ่วด้วยสายตาห่วงใย แต่กลับเห็นท่านหมอทำหน้าเคร่งเครียด จนคิ้วสองข้างแทบจะผูกติดกันอยู่แล้ว ทำให้หลงเหิงคิดว่าน่าจะต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแน่ เขาอยากจะลงจากเตียงไปดูนาง แต่ซูเอ๋อรีบขัดขึ้นว่า ท่านอ๋อง อย่าเพิ่งขยับขอรับ เดี๋ยวแผลจะเปิดออก นางเป็นอย่างไรบ้าง หลงเหิงคิดว่านางเคยชินกับการเห็นเลือดจากในสนามรบแล้ว คิดไม่ถึงว่าเพียงเห็นเลือดไม่กี่หยด ก็ทำให้นางเป็นลมอีกจนได้ หลังจากตรวจอาการไปเซียงซิ่วอย่างละเอียด ท่านหมอก็มองมาที่ลี่อ๋องก่อนถอนหายใจ ยินดีกับท่านอ๋องด้วยขอรับ ยินดีด้วย ชีพจรของพระชายาบ่งบอกว่านางกำลังตั้งครรภ์ อะไรนะ หลงเหิงอึ้งจนพูดอะไรไม่ถูก ท่านหมอจึงอธิบายต่อว่า พระชายาน่าจะตั้งครรภ์ได้ราวสองเดือนแล้ว ชีพจรคงที่เป็นปกติ เพียงแต่เมื่อครู่ตกใจมากเกินไปจึงเป็นลม เดี๋ยวข้าจะจัดยาบำรุงครรภ์ให้ นางก็จะดีขึ้นขอรับ อ้อ ถ้าเช่นนั้นเขียนใบสั่งยามาเร็วๆ สองเดือนงั้นหรือ หมายความว่านางน่าจะตั้งท้องตั้งแต่ตอนที่อยู่เมืองหนิง ตอนนั้นต้องเดินทางอย่างยากลำบาก เจอกับปัญหาและอันตรายมากมาย กว่าจะผ่านพ้นมาได้ เด็กคนนี้แข็งแรงดั่งเหล็กกล้าจริงๆ รอยยิ้มผุดขึ้นที่ริมฝีปากหลงเหิง ลูกคนนี้ทำให้เขาภูมิใจตั้งแต่อยู่ในท้อง ท่านหมอกลับมาจัดการบาดแผลให้เขาอีกครั้ง หลงเหิงจึงสั่งการไปว่า หลังจากเจ้าออกไปแล้ว ให้กุข่าวว่าข้าบาดเจ็บหนักมาก คงอยู่ได้อีกไม่นาน งดเยี่ยมอย่างเด็ดขาด ให้จัดเตรียมพิธีทำศพได้เลย และห้ามให้เรื่องนี้รู้ไปถึงหูฮูหยินผู้เฒ่าอย่างเด็ดขาด หากใครกล้าขัดคำสั่ง จะมีโทษสถานหนัก ขอรับ ท่านหมอรับคำเสียงหนักแน่น หลงเหิงมองใบหน้าซีดเซียวของไปเซียงซิ่ว นางเป็นลมไป เพราะเห็นสภาพที่น่ากลัวของเขา ชายหนุ่มจึงเกรงว่านางจะตกใจอีกครั้งเมื่อฟื้นขึ้น จึงรีบสั่งความบ่าวเอาไว้ หากพระชายาฟื้นแล้ว ให้บอกนางว่าข้าไม่เป็นไร หัวใจของเขาอบอุ่น ที่รับรู้ว่านางมีเขาอยู่เต็มหัวใจ เขาชอบความรู้สึกนี้จริงๆ ในใจชายหนุ่มเต็มตื้นไปด้วยความปลื้มปิติ ทว่าการเสียเลือดยังคงทำให้หลงเหิงอ่อนเพลีย ในที่สุดเขาก็ผล็อยหลับไป ไปเซียงซิ่วสะดุ้งตื่น เพราะฝันเห็นหลงเหิงมีเลือดท่วมตัวตั้งแต่หัวจรดเท้า หลงเหิง นางผุดลุกขึ้นนั่งตัวตรง เหงื่อเปียกชุ่มไปทั้งตัว พระชายา ใจเย็นๆนะเจ้าคะ ท่านอ๋องไม่เป็นไร ท่านอย่าเพิ่งฝืนลุกขึ้นยืนนะเจ้าคะ เสี่ยวซือรีบเข้าไปบอกไปเซียงซิ่ว ขณะที่เซี่ยวหวนพยุงให้นางลุกขึ้นมานั่ง แล้วชี้ไปที่เตียง ท่านอ๋องแค่นอนหลับไปเท่านั้นเจ้าค่ะ หลับงั้นหรือ ไปเซียงซิ่วเอ่ยเสียงแผ่ว นางต้องไปดูให้เห็นกับตา แล้วก็ต้องถอนหายใจโล่งอก เมื่อเห็นเขาหายใจเป็นปกติดี ความรู้สึกโล่งใจและเป็นสุข ละลายความตึงเครียดที่เกาะกุมหัวใจ หญิงสาวยืนซวนเซ เกือบจะเป็นลมอีกครั้ง ทว่ามีมือหนึ่งยื่นมาจับมือนางไว้ เอ่ยด้วยน้ำเสียงร้อนรน ใจเย็นๆ อย่าตกใจ ลงมานอนข้างข้านี่ ไปเซียงซิ่วดีใจมากที่เห็นหลงเหิงตื่นแล้ว แต่บาดแผลท่านอ๋อง ไม่ต้องกังวล ขึ้นมา ทางนี้ ช้าๆ หลงเหิงอยากลุกขึ้นช่วยประคองนาง กลับเป็นไปเซียงซิ่วที่ผลักให้เขานอนลงตามเดิม แล้วค่อยๆขึ้นเตียงไปนอนข้างๆกัน พอนางเห็นว่าเขามีผ้าพันแผลเต็มตัว ก็ร้องไห้โฮ ไม่ต้องร้อง ไม่มีอะไรหรอก เลือดครึ่งหนึ่งที่เจ้าเห็นก่อนหน้านี้ เป็นเลือดของคนอื่น เขาหยุดไปครู่หนึ่ง แล้วหันไปเอ่ยกับบ่าวในห้อง พวกเจ้าออกไปให้หมด เมื่อต้มยาเสร็จเรียบร้อยแล้ว นำมาให้พระชายาดื่มด้วย ท่านอ๋องต่างหากที่บาดเจ็บ ทำไมถึงเป็นข้าที่ต้องกินยา นอนลง อย่าดื้อ อย่าขยับยุกยิก ท่านอ๋องเป็นคนเจ็บไม่ใช่หรือเจ้าคะ ข้ามีบาดแผลเล็กน้อยแค่ไม่กี่แผล เดี๋ยวก็หายแล้ว เจ้าต่างหากที่สำคัญที่สุด ข้าต่างหากที่ต้องเป็นห่วงท่าน ทำไมถึงกลายเป็นท่านห่วงข้าเล่า ไม่ถูกต้องเลย ไปเซียงซิ่วรู้ว่าหลงเหิงรักนางมาก แต่รักมากขนาดนี้ดูจะเกินธรรมดาไปหน่อยนะ ไม่ถูกต้องอย่างไร พวกเราอย่าเพิ่งพูดเรื่องนี้เลย มือสังหารของสู้ยุ่นทำให้ท่านอ๋องบาดเจ็บหนักขนาดนี้ ข้าไม่มีทางยอมให้เกิดเรื่องซ้ำอีกแล้ว นางทำเกินไป เปล่า ข้าตั้งใจมีแผลเองต่างหาก ทำไมเจ้าคะ ท่านไม่รู้หรือว่าทำเช่นนี้แล้วข้าจะเป็นห่วง อย่าเพิ่งน้อยใจ ฟังข้าก่อน หลงเหิงเล่าแผนการทั้งหมดให้เมียเขาฟัง ไปเซียงซิ่วตกตะลึงจนพูดไม่ออก นางไม่นึกว่าหลงเหิงจะแอบวางแผนไว้มากมาย มากเสียจนสามารถล้มล้างราชวงศ์ได้เลยทีเดียว หลงเหิงเห็นไปเซียงซิ่วมีท่าทางประหลาดใจ ระคนตื่นเต้น ร่างที่แข็งเกร็งผ่อนคลายลง ก็เบาใจขึ้น เขาไม่อยากให้นางกังวลมากเกินไป เพราะอาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ ตอนนี้เจ้ารู้ทุกอย่างแล้ว ไม่ต้องคิดมากนะ เจ้าค่ะ แต่ท่านอ๋อง เพียงแค่หลอกให้ศัตรูเชื่อว่าบาดเจ็บก็ได้นี่นา ไม่จำเป็นต้องเจ็บจริงไม่ใช่หรือเจ้าคะ ข้าต้องทำให้พวกนั้นเชื่ออย่างสนิทใจ แล้วข้ายังไว้ชีวิตคนหนึ่งให้กลับไปรายงานด้วย หลงเหิง หากจะทำอะไรต่อไปในอนาคต ขอให้คิดถึงข้าและลูกบ้างได้ไหมเจ้าคะ เจ้ารู้ด้วยหรือ หากเจ้ารู้แล้ว เหตุใดจึงปล่อยให้ตัวเองอ่อนไหวง่าย จนเป็นลมไปเล่า รู้เรื่องอะไรเจ้าคะ ไปเซียงซิ่วมองหน้าอีกฝ่าย ด้วยความงุนงง จับต้นชนปลายไม่ถูกว่าเขาพูดเรื่องอะไร มาถึงตอนนี้หลงเหิงถึงเพิ่งนึกออกว่านางพูดถึงเสี่ยวหลิน แต่การได้เห็นดวงตากลมโตแสดงอาการอยากรู้ ทำให้เขารู้สึกสนุก จึงแกล้งเย้าแหย่นางเล่น ลองเดาสิ เดา เดาอะไรเจ้าคะ ข้าดูเหมือนอยู่ในอารมณ์เล่นใบ้คำงั้นหรือ ไปเซียงซิ่วอยากจะทุบเขา แต่หยุดตัวเองไว้ เพราะตัวเขาเต็มไปด้วยเลือดอยู่แล้ว ตอนนี้เจ้ากำลังอุ้มท้องลูกของเราอีกคน เจ้าต้องระวังให้มาก หลงเหิงกลัวว่านางจะอารมณ์อ่อนไหวอีก จึงรีบเฉลย เขายื่นมือไปลูบท้องของนางเบาๆ ฮะ ไปเซียงซิ่วลุกขึ้นนั่งตาโตค้าง ในสังคมสมัยใหม่ ไม่มีใครท้องลูกคนที่สอง ติดกับลูกคนแรกเร็วขนาดนี้หรอก นางยังตั้งสติไม่ได้ไปครู่หนึ่ง การมีลูกติดติดกันเป็นเรื่องดีหรือ ตามจริงแล้ว นางยังไม่อยากเป็นแม่อีกครั้งเร็วขนาดนี้ ควรจะพักสักปีสองปีจะดีกว่า ในยุคโบราณนี้มีอะไรที่ใช้คุมกำเนิดได้บ้างนะ หากเป็นเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆ สักสิบปี คงต้องจบที่ผลิตทีมฟุตบอลเป็นแน่ พอคิดมาถึงตรงนี้ ไปเซียงซิ่วก็ยกมือขึ้นก่ายหน้าผาก ไม่ได้การแล้ว นางต้องหาทางประดิษฐ์ถุงยางอนามัย หรืออะไรก็ได้ทำนองนี้ เดี๋ยวนะ ดูเหมือนจะมียาอะไรสักอย่างที่ใช้กินเพื่อป้องกันการตั้งครรภ์ ปกติจะมีไว้ให้อนุดื่ม บางทีหากไม่ไหวจริงๆ นางคงต้องหายานี้มาดื่ม ถึงจะขมหน่อยก็ยังดีกว่าท้อง เจ้าคิดอะไรอยู่นะ คราวหน้าหากเราจะทำอะไร ข้าคงต้องดื่มยาป้องกันไว้ เจ้า เจ้าเป็นพระชายา เหตุใดถึงอยากดื่มอะไรแบบนั้น หลงเหิงเอ่ยอย่างไม่เข้าใจ นางคิดอะไรกัน เมียเอกที่ไหนจะดื่มของแบบนั้น แต่หากข้ายังมีลูกต่อไปเรื่อยๆ จะไม่ดีต่อร่างกายนะเจ้าคะ ก็จริง หลงเหิงดันนางให้ล้มตัวลงนอน แล้วก็หัวเราะ แต่มีลูกชายอีกสักหน่อยก็ดี พ่อลูกออกรบพร้อมกัน ไม่ว่าใครก็ยากจะต้านทานได้ จินตนาการล้ำเลิศเหลือเกินเจ้าค่ะ ไปเซียงซิ่วกอกตาใส่เขา ปล่อยให้ลูกชายไปรบงั้นเหรอ ฝันไปเถอะ ไปเซียงซิ่วลูบท้องของตัวเองด้วยความรู้สึกเหลือเชื่อ นางจำได้ดีว่าตอนที่ตั้งท้องเสี่ยวหลินยังมีอาการแพ้ท้อง แต่ทำไมคราวนี้จึงไม่รู้สึกอะไรเลยเล่า หรือเพราะยังไม่ถึงเวลาแพ้ หรือเด็กคนนี้จะว่าง่าย ถ้าอึดขนาดนี้จะเป็นลูกชายหรือเปล่านะ แต่นางก็ยังหวังว่าจะได้ลูกสาว เพราะถ้าเป็นแบบนั้นนางจะได้มีทั้งลูกสาวและลูกชาย นางคงไม่จำเป็นต้องถามหลงเหิงว่าอยากได้ลูกเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง แค่เมื่อกี้ก็รู้แล้วว่าผู้ชายคนนี้กระเฮี้ยนกระหือรือ อยากจะเอาลูกชายไปร่วมรบด้วยกันให้ได้ หลงเหิงฟื้นตัวเร็วมาก เพราะบาดแผลไม่ได้ลึกนัก อย่างไรก็ตามข่าวลือที่ออกไปก็เป็นไปตามที่เขาต้องการทุกอย่าง นั่นคือลี่อ๋องบาดเจ็บสาหัส ทางจวนลี่อ๋องถึงกับหาซื้อโลงเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว พระชายาตรอมใจถึงขนาดหน้าตาซีดเซียวลงไปมาก ต้องมีสาวใช้คอยประคองเมื่อยามเดิน บรรยากาศในจวนเปลี่ยนเป็นอึมครึม มีคนร้ายพยายามบุกเข้ามาในจวนบ่อยครั้ง แต่ไม่สามารถฝ่าด่านองครักษ์ที่ปกป้องคุ้มครองจวนอย่างแน่นหนาได้ ซูยุ่นกำลังวางแผนหนีออกจากวังหลวง ฮ่องเต้รังเกียจนางมากขึ้นทุกวัน และยังพยายามลดอำนาจในวังหลวงของนางอีกด้วย ซูยุ่นไม่มีทางนั่งรอเฉยๆ ปล่อยชีวิตให้เป็นไปตามชะตาฟ้าลิขิต นางจึงทำการต่อต้านฮ่องเต้ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง โชคร้ายที่นางยังไม่มีลูก ไม่อย่างนั้นนางคงจะได้วางแผนฆ่าฮ่องเต้ เพื่อที่ตัวเองจะได้นั่งตำแหน่งไทเฮา ทางฝ่ายจวนลี่อ๋อง ตอนนี้ไปเซียงซิ่วกำลังฟังเสี่ยวหัวเล่าสิ่งที่ได้ยิน พร้อมกับหันไปบอกหลงเหิงต่อเป็นระยะ ซูยุ่นกำลังวางแผนส่งข่าวเรื่องท่านอ๋องให้กับฝ่ายข้าศึกเจ้าค่ะ ดีมาก รอมานานแล้ว ถือว่าการลงทุนเจ็บตัวครั้งนี้คุ้มค่า หลงเหิงนั่งอ่านตำราโดยมีเสื้อคลุมไหล่ไว้ ตอนนี้เขาไม่จำเป็นต้องคะยั้นคะยอให้ไปเซียงซิ่วนอนอีกแล้ว เพราะนางง่วงนอนบ่อย ที่น่าเป็นห่วงคือนางกินอาหารได้น้อย ชอบกินแต่พวกผลไม้เท่านั้น เหตุใดท่านอ๋องถึงได้ดีใจนัก เวลาที่ได้ยินว่าอีกฝ่ายเคลื่อนไหว การที่อีกฝ่ายเคลื่อนไหว แสดงว่าพวกเขาเชื่อในข่าวลือที่ได้ยิน ก็จริง อ้าปากเจ้าค่ะ ผลไม้ดีต่อท่านอ๋อง ข้าแค่บาดเจ็บ เจ้าต่างหากที่กำลังตั้งครรภ์ เหมือนกันนั่นแหละ พวกเราทั้งคู่ต้องการอาหารบำรุง ก็ได้ หลงเหิงหมดหนทางจะเถียงสู้ ได้แต่ปล่อยให้เมียป้อนผลไม้ ระหว่างที่ตัวเองอ่านตำรา ช่างเป็นความรู้สึกที่วิเศษเหลือเกิน เว้นแต่ยากที่เขาจะเพ่งสมาธิไปที่ทั้งสองอย่าง ไปเซียงซิ่วแกล้งหลอกป้อนอาหารให้เขา แล้วดึงมือกลับ สองสามีภรรยาหยอกล้อกันอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งหลงซูถิงเข้ามา พวกเขาจึงหยุดเล่นเป็นเด็กๆกันได้ ท่านอ๋อง หลายวันมานี้มีคนพยายามลอบเข้ามาในจวนหลายครั้ง แต่วันนี้ยังเงียบสงบ ไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติขอรับ พ่อบ้านหลงรายงาน อืม สั่งให้คนของเราระวังตัวไว้ตลอดเวลา ห้ามประมาทเด็ดขาด ขอรับ แล้วก็คุณชายซ่งมาขอเยี่ยมท่านอ๋องขอรับ ยามนี้คนภายนอกต่างรู้ว่าหลงเหิงเจ็บหนัก ไม่อนุญาตให้ใครเข้าเยี่ยมทั้งนั้น ทุกคนที่มาขอพบจะถูกปฏิเสธทั้งหมด คุณชายซ่งเองก็แสดงเจตนาจะขอเยี่ยมหลายครั้งแล้วเช่นกัน หลงซูถิงจึงไม่แน่ใจว่าครั้งนี้เจ้านายจะอนุญาตหรือไม่ จำต้องมาถามก่อน หากเจ้านายให้เข้าพบ เขาอาจต้องเตรียมการหลายอย่างเพื่อให้ท่านอ๋องสมกับบทบาทคนเจ็บหนัก ให้เขาเข้ามาได้ ไม่ต้องเตรียมเลือดปลอมหรืออะไรทั้งสิ้น เหม็น หลงเหิงตอบ เขานอนในห้องนี้กับไปเซียงซิ่วทุกคืน ถึงเขาจะบาดเจ็บ ไม่สามารถมีอะไรกันได้ นางก็ยังยืนยันจะนอนข้างๆ ดูเหมือนนางจะเชื่อว่าคู่แต่งงานนั้นไม่ควรแยกกันนอน หลงเหิงเองก็เคยชินแล้ว จึงอนุญาตให้นางทำอย่างที่ใจต้องการ ไปเซียงซิ่วคิดเพียงว่าสามีภรรยาควรจะนอนด้วยกัน ถึงจะทะเลาะกันก็ไม่ควรนอนแยกเตียง บ่าวรับใช้เคยห้ามไม่ให้พวกเขานอนด้วยกันในช่วงที่นางมีฤดู แต่หลงเหิงคิดว่าการย้ายไปย้ายมาทุกเดือนน่าเวียนหัว เขาเองก็ไม่ได้เดือดร้อน ไปเซียงซิ่วจึงยังคงนอนอยู่ในห้องของเขา จนเคยชินกับการนอนข้างๆกัน และนางจะหงุดหงิดมาก หากหลงเหิงย้ายไปนอนอีกห้อง มีอยู่ครั้งหนึ่ง หลงเหิงอยากจะย้ายไปนอนอีกห้อง เพราะไปเซียงซิ่วป่วย เขาจึงอยากให้เสี่ยวซือมาคอยดูแล แต่นางกลับพูดว่า หากท่านอ๋องออกจากห้องไปตอนนี้ ก็ไม่ต้องกลับมาอีกเลย หลงเหิงไม่ชอบถูกขู่ แต่นั่นขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนขู่ด้วย ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม บุรุษมักจะยอมวางศักดิ์ศรีลง เมื่ออยู่กับเมียตัวเอง แต่หลงเหิงกลับข้ามขั้นไปกว่านั้น เพราะเขาคิดว่าตัวเองถูกเมียหว่านเสน่ห์ อีกทั้งนางเองก็หลงไหลเขาเช่นกัน จึงไม่อยากให้เขาจากไป วันนั้นเขาจึงนอนกับนางเหมือนเดิม และไม่เคยหยิบยกเรื่องจะไปนอนที่อื่น ขึ้นมาพูดอีกเลย พอรู้ว่าจะมีแขก ไปเซียงซิ่วรีบสั่งให้เสี่ยวซือ และบ่าวรับใช้ช่วยกันทำความสะอาดเตียง ที่มีผลไม้หล่นเป็นคราบจากการเล่นสนุกของคนทั้งสองเมื่อครู่นี้ ซ่งเจียวเย่เข้ามา หลังจากที่พวกบ่าวทำความสะอาดเสร็จพอดี เขามาครั้งนี้เพราะเป็นห่วงหลงเหิงอย่างแท้จริง ถึงอย่างไรทั้งคู่ก็เป็นสหายกัน ก่อนหน้านี้เขาเคยขอเข้าเยี่ยมสหายหลายครั้ง แต่กลับถูกบอกปฏิเสธทุกครั้ง จนเขารู้สึกหวั่นวิตก เมื่อได้ยินว่าคราวนี้เขาได้รับอนุญาตให้เข้ามาเยี่ยมได้ เขาจึงคิดว่าคงได้เห็นหลงเหิงอยู่ในสภาพบาดเจ็บเจียนตาย แต่ภาพที่เห็นกลับเป็นหลงเหิงนอนสบายอยู่บนเตียงด้วยหน้าตาสดใส มีไปเซียงซิ่วนั่งอยู่ด้านข้าง นางไม่ได้มีทีท่าเศร้าโศกแต่อย่างใด ซึ่งตรงกันข้ามกับข่าวที่ได้ยินมา เพียงไม่นานซ่งเจียวเย่ก็เข้าใจ จึงยิ้มกว้างก่อนเอ่ยขึ้น พวกเจ้าทำอะไรกัน เจ้ายังดูไม่ออกหรือ ข้ากำลังล่องูให้ออกจากโพรง ต้องถึงขนาดทำให้ตัวเองบาดเจ็บเชียวหรือ พวกมันจะกล้าเคลื่อนไหวหรือ หากข้าไม่นอนแบบอยู่กับเตียงเช่นนี้ ไปรินน้ำชาและนำของว่างมาให้คุณชายซ่งด้วย ไปเซียงซิ่วสั่งบ่าวรับใช้ พอพูดจบนางก็ตั้งท่าจะเดินออกไป เพราะผู้หญิงไม่สมควรอยู่ด้วย ในขณะที่ฝ่ายชายกำลังสนทนากัน โดยเฉพาะนางที่เคยเป็นข่าวกับซ่งเจียวเย่มาก่อน จากการปล่อยข่าวของสู้ยุ่น ไปเซียงซิ่วจึงพยายามหลีกเลี่ยงเรื่องนี้อย่างสุดความสามารถ แต่หลงเหิงกลับจับมือไปเซียงซิ่วไว้ ก่อนที่นางจะออกไป ข้างนอกอากาศเย็น เจ้าไม่ควรเดินออกไป เพราะร่างกายยังอ่อนแอ เจ้าอยู่กับพวกเราได้ ไม่เป็นไรหรอก เออ เจ้าค่ะ แปลกจริง เขาไม่ชอบแสดงความรัก เวลาอยู่ต่อหน้าคนอื่นไม่ใช่หรอ ทำไมวันนี้จึงถึงเนื้อถึงตัวจัง ข้าเกรงว่าอีกไม่กี่วัน ข้าจะต้องลงไปนอนอยู่ในโลง เมื่อถึงตอนนั้นอาจจะมีเรื่องยุ่งยากมาหาเจ้า ถึงอย่างไรเจ้าก็ต้องดูแลตัวเองให้ดี และต้องดูแลเขาด้วย พูดมาถึงตรงนี้ หลงเหิงก็มองมาที่ท้องของไปเซียงซิ่วด้วยสายตาหวานเชื่อม พ่อตัวร้าย ไปเซียงซิ่วเข้าใจทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น เขากำลังแสดงความรักต่อหน้าชายอีกคน เจ้าค่ะ ไปเซียงซิ่วพยักหน้าเบาๆ บอกมานะ ท่านเป็นหลงเหิงตัวจริงไหม นางไม่อยากเชื่อเลยว่าผู้ชายที่กำลังหวานใส่นางจะเป็นลี่อ๋อง
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ